ครับก็เช้านี้ อากาศ เริ่มครึมๆ ภาพโดยทั่วไปดูเหมือนจะ มีฝนแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เอ่อมันเป็นอะไรฝุ่นเหรอฝุ่นที่ที่เขาพูดถึงกันมากขณะนี้ก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้เป็นฝุ่นที่ค่อนข้างสร้างปัญหาให้แก่ประชาชน ด้านสุขภาพพอสมควร บางทีเรา สภาพแวดล้อมแบบนี้บางทีเราได้รับฝุ่นได้รับสิ่งแวดล้อมแบบนี้บางทีมันไอมันคอแห้ง มัน มันรู้สึก หายใจไม่ค่อยสะดวกอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาในระดับหนึ่ง ก็หาเงื่อนไขที่จะ มีต้นไม้มี อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีฝุ่นมันก็จะดีก็จะปลอดภัยนะ ในส่วนปัญหาระดับชาติอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาต้องดูแลกัน ในส่วนตัวเราเองนั้นก็ ช่วยได้ก็คือหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ไว้ ในระยะ วัยของเรามัน มัน มีอัตราเสี่ยงต่อต่อสิ่งแวดล้อมพวกนี้เพราะนั้นเราต้องทำร่างกายให้สมบูรณ์ ให้แข็งแรงเพื่อได้ อยู่ ดูโลกต่อไปนะ ครับ ก็ วันก่อนพูดถึง ต้นทุเรียนที่เรา ผิดหวัง กับ การรอคอย เรา หวังว่าวันหนึ่งที่เราปลูกไปแล้ว <coughs> ขอโทษขอโทษ <coughs> มันได้ผล ก็คือได้ผลจริงอ่ะมันมีดอกมีดอกออกมาแต่ว่า มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอดอกมันบานแล้วมันก็ร่วง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ศึกษาเรียนรู้ต่อไปว่า จะทำยังไงที่จะทำให้ มันมัน เมื่อมีดอกแล้วก็ได้ติดลูก เป็นภาระหน้าที่ ที่เราจะต้องคิดค้นกันต่อไปศึกษา <coughs> แล้วมีการเตรียมต้นในปีต่อไปทุเรียนอาจมีไม่กี่ต้นหรอก บ้านบ้านน้อยๆนะพื้นที่ดินกระจิตหนึ่ง ก็ยังพอ ทำให้เราได้ สร้างความหวัง ไว้ไม่มาก ก็ยังดี <coughs> จากจากทุเรียนก็ มาด้าน เออด้านกล้วยนี่เห็นระยะหลังเขามีการปลูก ปลูกกล้วยในพื้นที่จำกัด โดยเขาใช้ท่อซีเมนต์ ท่อซีเมนต์มาปลูกแล้วเอาดินใส่เข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วกล้วยมันก็ใช้พื้นที่ไม่เท่าไหร่นะ แล้วที่เขาปลูกกันก็ได้ผล ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยพันธุ์เตี้ยด้วยก็ยิ่งโอเค แต่ว่าถ้าไม่มีพันธุ์เตี้ยเราก็ปลูกพันธุ์พันธุ์ธรรมดานี่แหละ ก็จะทำให้ มันมีโอกาส ไม่ต้องซื้อกล้วยทาน และอย่างกล้วยก็เป็นสภาพแวดล้อมด้วย ปลูกหน้าบ้านข้างบ้านอะไรเงี้ย ร่มเย็นไป ทำให้เกิด ออกซิเจนออกซิเจน มีอากาศ <coughs> ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม ที่บ้านเรามันตั้งในรัศมีที่มันใกล้ใกล้เส้นทางการบิน ที่เขาจะบินรู้สึกแถบทางนี้ก็จากดอนเมือง ก็จะไปทาง มันจะผ่านเส้นตรงเนี้ย น่าจะไปทางย่างกุ้ง ไปย่างกุ้งไม่รู้มันเมืองเก่าของพม่านะไปทางแถบพม่าทางอินเดียอะไรอย่างเงี้ย หรือจะอาจจะเป็นเส้นทางที่เขาต้องวนไปลงทางทางใต้ ภูเก็ตอะไรเนี่ยก็ต้องผ่านเส้นนี้ แทบจะทุก ทุกครึ่งชั่วโมงเราจะได้ยินเสียง บางทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ยี่สิบนาทีก็มีเสียงเครื่องบินบินผ่าน อ่าเป็นรัศมีก็ถือว่าเป็นสีสัน ของ ของของบ้านเรา นะ ช่วงระยะนี้ มันมีช่วงว่างอยู่ ก็ ในในส่วนของคนวัย ไม้ใกล้ฝั่งก็พยายามตรวจสอบสุขภาพของตนตนเอง ซึ่ง ถ้ามีโอกาส ไปหาหมอ ไปเช็คร่างกายแล้วก็ทำร่างกายให้มัน แข็งแรงสมบูรณ์อันไหนที่ ที่หมอให้คำแนะนำเราก็จะได้นำมาปฏิบัติ นี่ก็จะได้ มีสุขภาพที่ดี อยู่เป็น คู่กับลูกหลานไป ก็ ก็ใช้ใช้ไอ้เนี่ยใช้สิทธิ์ของ คนที่มีรายได้น้อยหรือว่าช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้อะไรก็ใช้สิทธิ์ของทางรัฐบาลที่เขาให้ไว้ รู้สึกจะเป็นสิทธิ์สามสิบบาท ซึ่ง ซึ่งวันนั้นได้ไปที่โรงพยาบาลนนทบุรี อืม กระบวนการการ ดูแลรักษาให้บริการถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ แต่ผู้คนเยอะ เยอะมาก ไปตั้งแต่ตีห้า กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรก็เสร็จก็นู่นน่ะห้าโมงเย็นน่ะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนาน แต่ว่าก็ก็คุ้มค่า หมอหมอหมอก็ตรวจ ในชั้นต้นก็ไปตรวจสายตา ตรวจสายตาก็มีการ ซักประวัตินิดหน่อย ถามว่าเป็นโรคอะไรไหม ก็ ไม่รู้จะตอบหมอว่ายังไง เพราะเราก็ไม่ได้ตรวจมาเกือบยี่สิบปีเต็มๆระหว่างที่เราไปทำงาน ยี่สิบปีเต็มๆไม่ได้ตรวจโรคอะไรเลย ก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน นี่ถ้าตรวจสงสัยจะมีโรค มากมาย ก็เลยหมอหมอต่อถามถามหมอถามว่า ได้มีโรคประจำตัวอะไรไหมก็ ใจจริง อยากจะบอกหมอกระซิบหมอเดี๋ยวกลัวหมอจะตำหนิว่าเอา โรคที่ติดตัวประจำตัวตลอดก็คือโรคซับจาง โรคซับจางเป็นโรคที่ที่ไม่อยากให้มีแต่มันก็มี <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่กล้าตอบหรอกถ้าถ้าตอบไป หมอน่าจะคอมเพลนน่าจะตำหนิเราอย่างยิ่ง แต่คนนี้นี่ อะไรเนี่ย มาถามมาตอบอะไรอ่าถ้าอย่างนั้น หมอก็ไม่กล้าตอบ ก็ก็บอกหมอไปว่าก็ไม่มีโรคอะไรนะ หมอชักไม่เชื่อ โอ้ย ก็ไม่ได้ตรวจนานแล้ว โอเคหมอก็รับฟังเสร็จแล้วเขาก็ตรวจ เรื่องของในตาเรื่องของอะไร ก็ ซัก ประวัติเล็กน้อย อ่าหลังจากนั้นก็ตรวจไปห้องจากห้องนี้ไปสู่ห้องนี้จากห้องนี้ไปสู่ห้องนี้ก็เป็นกระบวนการของของการให้บริการของเขา นะ อันนี้ก็ถือว่า โรงโรงพยาบาลของรัฐ อาจจะมีผู้คนเยอะหน่อยนะ แต่ว่าเขาก็ ตรวจตามขั้นตอนของเขาถือว่าดี ถือว่าดี อยู่อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ ที่ ที่อาจจะไม่ได้ ดีเลิศอะไร แต่ว่า ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ ไม่น่ากังวลใจมากนัก แล้วเราถ้าเราไป เข้า รับการตรวจรักษามันก็จะทำให้เรา ได้ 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 ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น ได้ มีอายุที่ยืนยาวต่อไปนะ ก็ วันนั้นก็กลับมาจากโรงพยาบาลนะห้าโมงกว่า ก็เป็นบทเรียนแล้วก็ หมอก็บอกว่าให้ไปตรวจเลือด อ่า หลังจากนั้นก็นัดอีกสองครั้ง ซึ่ง ก็นี่ก็ใกล้วันแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปตรวจเลือดแล้วก็ต้องมีการอดอาหาร อะไรเงี้ย ตามกระบวนการของเขา ก็อีกสองวันก็ไปไปตรวจเลือด หลังจากตรวจเลือดเสร็จแล้วทาง ทางฝ่าย หมอที่เขา ตรวจเลือดเขาก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเรามีโรคอะไร ทีนี้เรา ไม่อยากจะให้ถึงวันนั้นเลย <laughs> ในร่างกายเราสงสัยมีโรคมากมาย เพราะไม่ได้ตรวจมายาวนานครับวันนี้ก็ฟังเสียงเครื่องบินไปด้วยนะอย่างที่บอกว่าบ้านอยู่ในแวดวงที่เส้นทางการบิน ก็เลยฟังเสียงเครื่องบินไปเป็น แก้เหงาไว้ด้วยวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ